สวัสดีครับ สวัสดี วันนี้ก็มีข่าวสารบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและสาระความรู้ต่างๆมานำเสนอนะครับ วันนี้ก็มีข่าวเกี่ยวกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐมานำเสนอด้วยกันสองเรื่องนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเรื่องแรกคือ ประกาศสิทธิ์เพิ่มเติมบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ สำหรับผู้ที่ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในรอบใหม่นะครับ ที่ใช้สิทธิ์ผ่านบัตรประชาชนนะครับ ไม่ผ่านในเรื่องเกณฑ์ของที่ดินนะครับ ตอนนี้ทางโครงการก็ได้แจ้งมาแล้วว่ามีผู้ผ่านสิทธิ์เพิ่มเติมเกี่ยวกับ เรื่องของกฎในเรื่องที่ดินนะครับ มีผู้ผ่านสิทธิ์เพิ่มเติมขึ้นมา จึงมีการแจ้งเตือนออกมาสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนไม่ผ่านนะครับ ให้เขาไปเช็คสิทธิ์ดูว่าท่านผ่านหรือไม่นะครับ โดยทางโครงการจัดแจ้งมาทางในรูปของ เอส เอ็ม เอส นะครับ เป็นข้อความเข้ามาในมือถือของท่านที่ใช้ลงทะเบียนโครงการครั้งก่อนนะครับที่ไม่ผ่านนะครับ ท่านลองไปใช้ไปเช็คสิทธิ์ในโทรศัพท์ของท่านดูนะครับ ว่าได้รับ เอส เอ็ม เอส เป็นข้อความว่าท่านได้รับสิทธิ์โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในรอบใหม่นี้หรือไม่นะครับ ถ้าท่านไม่ได้เอ่อ เอส เอ็ม เอส หรือข้อความแจ้งเตือนก็แสดงว่าท่านไม่ได้รับสิทธิ์นะครับ ส่วนผู้ที่ได้รับเอ่อข้อความแจ้งเตือนมาแล้วก็อย่าเพิ่งเอ่อดีใจหรือว่ารีบไปเดินทางออกไปที่คลังจังหวัดนะครับ ก็ให้โทรติดต่อสอบถามไปที่คลังจังหวัดในจังหวัดของท่านนั้นๆก่อนครับ ได้ทันทีเพื่อตรวจสอบว่าเป็นข้อความจริงหรือไม่ทางโครงการส่งมาจริงหรือไม่ว่าท่านได้รับสิทธิ์โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั้นแล้วจริงๆนะครับ จากนั้นก็ให้ทำตามขั้นตอนที่ทางคลังจังหวัดได้แนะนำนะครับในการสมัครหรือว่าเข้ารับสิทธิ์โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในรอบใหม่ที่ใช้สิทธิ์ผ่านบัตรประชาชนนะครับ ก็ขอย้ำว่าถ้าท่านได้รับข้อความ เอส เอ็ม เอส มาแล้วนะครับ อย่าเพิ่งเชื่อหรือว่าตัดสินใจอะไรลงไปนะครับ ก็ให้โทรสอบถามได้ที่คลังจังหวัดก่อนนะครับ เพื่อเช็คข้อความว่าเป็นข้อความจริงจากทางจังหวัดส่งมาหรือไม่นะครับ จะได้ดำเนินการต่อไปอย่างถูกต้องนะครับ เผื่อกันพวกมิจฉาชีพส่งข้อความหลอกลวงมาให้ในเครื่องโทรศัพท์ของท่านนะครับ ส่วนท่านใดที่ใช้โทรศัพท์ของญาติพี่น้องหรือว่าทางกำนันผู้ใหญ่บ้านอบตก็แล้วแต่ในการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในรอบที่ผ่านมานะครับ ก็ให้ไปติดต่อทางญาติของที่มีโทรศัพท์เครื่องนั้นอยู่นะครับ ให้ลองเช็คสิทธิ์ในโทรศัพท์ว่ามีข้อความแจ้งเตือนมาหรือไม่นะครับ จะได้ทราบว่าท่านได้รับสิทธิ์โครงการในรอบใหม่นี้หรือไม่นะครับ แต่ผู้ที่ลงทะเบียนไม่ผ่านในเฉพาะเกณฑ์เรื่องของที่ดินนะครับ ก็ลองไปตรวจสอบกันดูได้ส่วนในเรื่องที่สองนะครับ ก็แจ้งเลื่อนกำหนดการโอนเงินสวัสดิการสงเคราะห์เบี้ยยังชีพนะครับ ผู้สูงอายุผู้พิการและก็เด็กแรกเกิดนะครับ ในวันที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เป็นวันที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คือเลื่อนขึ้นมาหนึ่งวัน เพราะว่าวันที่ สิบ พฤษภาคม เป็นวันหยุดราชการ คือวันพฤชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญนะครับ ที่หยุดกันสามวันนั่นคือศุกร์เสาร์อาทิตย์นั่นเอง เพราะฉะนั้นจึงนำข่าวสารมาแจ้งกันในวันนี้นะครับ สำหรับผู้ที่จะไปกดเงินใช้ก็สามารถไปกดได้ในวันที่ เก้า พฤษภาคมเลยนะครับ ทั้งหมดนี้คือข้อมูลข่าวสารที่นำเสนอกันในวันนี้นะครับ ถ้าดีมีประโยชน์ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้ให้กับผมนายแว่นด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าส่วนวันนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ